SUNDOS แคปซูลสำหรับความดันโลหิตสูง องค์ประกอบราคาผลซื้อ แคปซูล SUNDOS ยามีไว้เพื่ออะไร โรคของระบบหัวใจและหลอดเลือดเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญของการเสียชีวิตทั่วโลก จากอาการหัวใจวายและจังหวะตลอดจนภาวะแทรกซ้อนที่เกี่ยวข้อง 1,300,000 คนเสียชีวิตทุกปีสาเหตุของความชุกนี้คือความเครียดเรื้อรังกรรมพันธุ์ ขาดการพักผ่อน ยาที่เป็นนวัตกรรมใหม่สำหรับความดันโลหิตสูง SUNDOS คือจะช่วยป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้น รวมทั้งขจัดอาการที่มีอยู่แล้วของโรคที่กำลังจะเกิดขึ้น ส่วนประกอบหลักของ SUNDOS คืออะไรคือสารสกัดจากเมล็ดโกโก้ประกอบด้วยฟลาโวนอลที่มีความเข้มข้นสูงสารต้านอนุมูลอิสระ ที่มีประสิทธิภาพที่ช่วยฟื้นฟูผนังด้านในของหลอดเลือด และเพิ่มความยืดหยุ่น ส่วนประกอบที่เป็นประโยชน์ที่มีอยู่ในสารสกัดช่วยต่อต้านการทำงานของอนุมูลอิสระ และชะลอกระบวนการชรา โกโก้ฟลาโวนอลเกี่ยวข้องกับการก่อตัวของไนตริกออกไซด์สารนี้มีหน้าที่ในการผ่อนคลาย และขยายหลอดเลือดตลอดจนการไหลเวียนของเลือดเพิ่มขึ้นภายใต้อิทธิพลของมันความดันโลหิตปกติและทรงตัว นอกจากนี้ไนตริกออกไซด์ยังช่วยลดจำนวนเกล็ดเลือดและขจัดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี นอกจากนี้ในการเตรียมการ SUNDOS ดีจริงไหม ยังมีวิตามิน B6 และ B12 กรดโฟลิก พวกเขาทำหน้าที่ประสานกันเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบหัวใจ และหลอดเลือดวิตามินคอมเพล็กซ์ช่วยเพิ่มความจำและเสริมสร้างการทำงานของสมอง ประโยชน์ของแคปซูลสำหรับความดันโลหิตสูง SUNDOS นักวิทยาศาสตร์ที่ดีที่สุด พัฒนาสูตรวิธีรับประทาน SUNDOS ยาที่ได้นั้นมีข้อดีที่สำคัญหลายประการ องค์ประกอบตามธรรมชาติ โดยไม่มีส่วนประกอบที่สังเคราะห์ทางเคมี ประสิทธิภาพที่ได้รับการพิสูจน์ทางคลินิก ขาดผลข้างเคียง และการเสพติด ไม่มีอาการถอนหลังจากเลิกเรียน ผลลัพธ์ที่มั่นคงและยั่งยืน ความเป็นไปได้ที่จะใช้ในผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้ ประสบการณ์เชิงบวกที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ป่วยหลายพันคน SUNDOS ดีไหม ผลิตในโรงงานของบริษัทเองช่วยเพิ่มการทำงานของหลอดเลือดทำให้เลือดบางลงทำให้การไหลเวียนโลหิต เป็นปกติเป็นการป้องกันโรคหัวใจวายโรคหลอดเลือดสมองลิ่มเลือดอุดตันหลอดเลือดได้อย่างปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ คนเครื่องซื้อที่ไหน SUNDOS จากแพทย์ คำแนะนำราคารีวิวนักบำบัดโรคหัวใจ แนะนำให้ใช้ยาเนื่องจากองค์ประกอบตามธรรมชาติ ซึ่งรวมถึงส่วนประกอบของพืชพวกเขาทำให้เกิดผลในเชิงบวกความดันโลหิตลดลงทีละน้อย โดยไม่ต้องกระโดด ดังนั้นจำนวนของผลข้างเคียงและข้อห้ามจะลดลงไม่มีภาวะแทรกซ้อน หาซื้อได้ที่ไหนซื้อ SUNDOS แคปซูลซื้อได้ที่ไหน SUNDOS ไม่สามารถซื้อในร้านขายยาได้มีขายเฉพาะในเว็บเท่านั้นเฉพาะเว็บไซต์ของเราเท่านั้นที่เป็นทางการ ซึ่งแตกต่างจากนักต้มตุ๋นที่ตั้งใจจะซื้ออีกครั้ง และต้องการขายยาในราคาที่สูงเกินจริง ยาเยอรมันมีจำหน่ายบนเว็บไซต์ทางการสามารถสอบถามราคาได้ที่ผลิตภัณฑ์ SUNDOS การจัดส่งฟรี เป็นไปอย่างรวดเร็วผู้ป่วยจำนวนมากต้องการทราบว่านี่คือการหย่าร้างหรือไม่ขอแนะนำให้อ่านบทวิจารณ์ของลูกค้าที่พึงพอใจกับการซื้อรักษาสุขภาพ ให้เป็นปกติ SUNDOS เป็นการเตรียมจากสารสกัดจากพืชเมื่อใช้หลักสูตรความดันโลหิตลดลงความเสี่ยงของวิกฤตความดันโลหิตสูงซื้อสั่งซื้อ SUNDOS บนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการจะใช้เวลาสักครู่ค่าจัดส่งฟรีสินค้าถึงเร็ว